สวยต้นไม้สวย ไปยืนที่ยืนต้นไม้สวยหันมาหันมานี่แล้ว ต้นไม้สวยหันมาหันหน้ามาหนึ่งสองสามยิ้ม เร็ว มะพร้าว มะพร้าวอะไรอะไข่มุกดูดิ ให้แม่ดูดิมะพร้าว หันหน้ามาที่อะไรลูกยิ้มก่อนไหน
เป๋า
มะพร้าว มะพร้าวแม่ดูก่อนเร็ว
เป๋าเป๋า
มะพร้าว ตาดูนู่นไปดูนู่นไปดูนกดูรังนกรังตรงไปตรงไป เดินไปที่เดินไป ไปดูรังนกตรงไป เดินไปเดินไปนู่นเลยเดินไป
แม่น้ำ
น้ำมีปลาด้วยไหม ปลา ไปเดินไปเดินไป ไปดูที่ไปดูต้นมีชิงช้าด้วยมีชิงช้าให้นั่งด้วย ไปเดิน น้องอันนั้นเขาเก็บแล้วใช่ป่ะ ย้ายโต๊ะได้ป่ะ พี่วินย้ายมาเถอะ ย้ายมาตรงนี้เนี่ย นะไข่มุกมันนั่งงั้นมันตะตกเอา
นุกันบากัน
นะตกตกขึ้นไปนี้ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปแล้วลงมาข้างล่างไปขึ้นไป โอ้ยลอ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 ย ดูมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวเดินไปดีๆ เดินไปเดินไปเข้าไปดิเข้าไป เข้าเข้า
เนี่ย
มะพร้าวไปดูดิ มะพร้าว เห็นมะพร้าวเห็นมะพร้าวไหมลูก มะพร้าว
เป๋า
มะพร้าว นี่สวยจังเลย ไหนคะไปไหนคะ มะพร้าว แม่รอนี่นะ นั่งนี่นะแม่รอตรงนี้ อ่ะนั่งมานั่งว่ะนั่งนั่ง